ครับ จั่งซี้ผมจะพาทัวร์นะครับ พาเบิ่ง มันมีทั้งหมดต้นหนึ่งเนี่ย อันนี้คือตีเป็นต้น 3 เมตรนะครับ ต้น 3 เมตรเนี่ย ต้น 2 ถึง 3 เมตรเนี่ย มันจะอยู่ประมาณ 14 15 แฟงนะครับ อันนี้คือหนึ่งแฟง ก็คือก้านนั่นแหละ ก็ 14 15 แฟง ใช้คำว่าแฟงก็ได้นะ มันจะอยู่ประมาณ 14 15 แฟง นับเบิ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 13 14 14 แล้วก็อันที่บ่สมบูรณ์สิคือบ่ต้องไปนับก็ได้ เพื่อได้ตัดถิ่มนะ ถ้ามันสมบูรณ์ก็จั่งเอานะ มัน 14 15 แฟง ถ้าเป็นต้นสูงใหญ่ๆ อ่ะ 8 เมตร 9 เมตรนะ มันจะอยู่ 18 แฟง ฮอดไอ้ 20 กว่าแฟง 21 22 ประมาณนี้ล่ะ ที่ผมนับได้นะ เพราะต้นใหญ่มันอยู่ประมาณ 18 ถึง 20 ตีไปประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เฮ็ดเสร็จแล้วก็สมบูรณ์แล้วนี่ 8 ถึง 10 หน่วยต่อก้าน ก้านสีเหลือง ส่วนแฟงหนึ่งก็อยู่ 40 นะครับ อยู่ในเกณฑ์ 40 ถ้ารวบรัดเลยก็คือ 10 20 30 40 ประมาณ 40 45 ก้านเนี่ยล่ะ แต่ให้อยู่ในระหว่าง 40 ฮอด 50 บ่ให้มันเกินนี้นะ เพราะว่ามันจะได้บ่แน่นเกิน หน่วยจะได้สมบูรณ์ คือถ้าเกิดหน่วยมันหลายเกินเนี่ย เขาว่าปีหน้ามันจะบ่ออกหมากนะ หมากมันจะน้อยลงซี้แหม คือเฮาบังคับมันอยู่ประมาณนี้ตลอด นี่คืออินทผลัมนะครับ มันก็ใช้เวลาเฮ็ดนะ มันเฮ็ดยากอยู่นะครับ อินทผลัม มันใช้เวลาเฮ็ด อันนี้เป็นช่วงที่ผมเลิกงานแล้วเด้อครับ ช่วง 8 ชั่วโมง หลัง 8 ชั่วโมงไปแล้วนะครับ ผมจะใช้เวลาช่วงพักเบรกแล้วก็หลังเลิกงานเนี่ยถ่ายคลิปนะครับ ถ่ายคลิปอัปเดตให้เบิ่งว่างานอิสราเอลเป็นจั่งใดนะครับ มันจะจั่งซี้ มันจะแตกแฟงออกมา มันจะป่งปลีออกมานี่ก็คือ มันจะออกบ่พร้อมกันดอกนะ มันจะได้มาคอยพ่นฮอร์โมนอัปกาขาวๆ น่ะ ผงฮอร์โมน แล้วก็พอมันแตกสัก 2 อาทิตย์ อาทิตย์ 2 อาทิตย์ มันยอดใหม่แตกมาอีก เราก็มาไล่พ่นใหม่อีกนะ แล้วทีนี้พอมันจะเป็นช่อน้อยๆ จั่งซี้ มันจะเป็นอ่อนๆ เนี่ย เราก็ต้องมานับก้านตัดจั่งซี้อีก แต่ว่าอันใหม่ก็กำลังป่งกำลังผลิเด้ เนี่ยมันจะเฮ็ดไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ มันจะใช้เวลาเฮ็ดแบบนี้แหละครับ มันจะออกบ่พร้อมกันดอกนะ เพราะฉะนั้นมันก็ใช้เวลาเฮ็ดหลายรอบ มันเฮ็ดซ้ำหลายรอบอยู่ ที่งานอินทผลัมนะ แล้วก็มันก็สิช่วงเลยโอนะครับ นายจ้างที่เฮ็ดอินทผลัมอย่างเดียวมันก็สิเลยโอ เขาก็จะให้โอนะครับ ถ้าช่วงบ่มีโอก็หยุดศุกร์เสาร์นะครับ หยุดศุกร์เสาร์ไปเลย จะเป็นลักษณะจั่งซี้ หยุดศุกร์เสาร์ไปเลย แล้วก็คนเขาจะแพลนไปเที่ยว เขาก็ไปเที่ยวนะ เท่าที่ผมเห็นนะ ที่เฮ็ดอินทผลัมอย่างเดียว บ่ว่าจะเป็นคิบบุตซ์หรือโมชาบนะ ถ้าเกิดมีโอก็สิปล่อยโอวันศุกร์จั่งซี้ ถ้าคนอยากหยุดวันเสาร์ก็หยุด ถ้าคนบ่อยากหยุดก็เฮ็ดงาน เขาก็ปล่อยโอให้นะ สำหรับนายจ้างอินทผลัมหลายๆ จั่งซี้แหม แล้วแต่ละมื้อเขาจะปล่อยโอแหน่ มื้อละ 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงแหน่จั่งซี้ ช่วงหน้างานนะครับ ช่วงตัดก้านก็คือเดือนพฤศจิกานะครับ ประมาณใน กันยาก็เริ่มตัดก้านแล้ว ตุลานะ ตุลาที่ว่าหลังเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จน่ะ พฤศจิกาเสีย เริ่มพอตัดก้านปุ๊บ สางหนามเด่น พฤศจิกาก็เริ่มสางหนามอีก มันจะอยู่ระหว่างเนี่ยแหละครับ ตุลาพฤศจิกาเนี่ยแหละ กันยา ตุลา พฤศจิกานะครับ ตัดก้านเสร็จแล้วก็สางหนาม สางหนามเสร็จเนี่ย ถ้าสางหนามบ่ทันเนี่ยมันจะเริ่มป่งนะครับ ยอดมันจะเริ่มป่งออก จะเริ่มแตกออกนะ แตกหน่วยน้อยๆออกนะ จากนั้นก็มกรา กุมภาก็เริ่ม กุมภานี่ก็เริ่มปลิออก ก็เริ่มอาจจะให้น้ำ เบิ่งน้ำ เบิ่งในนะ เบิ่งสปริงเกอร์ เบิ่งน้ำ เดินท่อน้ำ ให้ปุ๋ย พวกปุ๋ยคอกนะ ปุ๋ยคอกจั่งซี้ ปุ๋ยคอก ปุ๋ยมูล ปุ๋ยมูล ปุ๋ยอินทรีย์นะ มาใส่นะ ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็กุมภา มีนานี่แหละ ก็จะเริ่มตัดนับก้าน นับก้าน มาฮอดนี่ เมษานี่ ก็เริ่มนับก้านนับหน่วย ให้ได้แปดหน่วยแบบนี้ งานมันก็จะเป็นเฮ็ดเรื่อยๆแหละ มันบ่แล้วง่ายดอกครับ อินทผลัม จะเป็นประมาณนี้แหละ ผมอัปเดตงานอินทผลัมให้เบิ่งนะครับ ก็ฝากเข้ามาเบิ่งนะครับ มาเบิ่งงาน สำหรับงานของผม ผมอาจจะมีไอ้สตอรี่ส่วนตัวเนี่ย ถ้าผู้ใดบ่อยากเบิ่งก็เลื่อนผ่านไปเบิ่งคลิปหน้างานของผมแล้วกัน โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ คลิปนี้ ฝากคลิปนี้นำเด้อครับ กดให้กำลังใจผมเนี่ย